ตาลก่อนนะคะพี่ตาลเล่าย้อนนิดนึงที่ว่าตอนนั้นที่เราไปเข้าร่วมธุรกิจกับทางบริษัทตอนนั้นมันเริ่มได้ยังไง
ตาลก่อนละกัน ค่ะ
คิดว่าหลายๆท่านนะคะน่าจะได้ทราบจากใน สื่อต่างๆแล้วนะคะว่าธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้ว มันเริ่มมาจากการที่ทุกคนนะคะก็คือเข้ามาเรียนคอร์สเรียนออนไลน์นะคะก็คือจะมีเป็นหลักสิบที่ทุกคนก็พอจะรู้อยู่แล้วเนาะว่า95 97 98อะค่ะ แต่ว่าตอนเข้าไปเนี่ยเราตั้งใจว่าอยากจะไปเรียนขายของออนไลน์จริงๆซึ่งการขายของออนไลน์อะค่ะมันก็คือภาพมันก็ค่อนข้างกว้างเนาะว่าเขาก็จะบอกว่าถ้าคุณมีสินค้าอะไรก็ตามหรือคุณอยากจะทำสร้างเพจในการขายสินค้าหรือว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ยให้เข้าไปเรียนในส่วนเนี้ยค่ะ
อืมตอนนั้นคือลักษณะ เหตุผลอะไรเราถึงได้เชื่อเขาอะครับแบบเฮ้ยมันดูน่ามั่นใจหรือยังไง
มันจะมีเขาเรียกว่าตัวอย่างเขาจะเอาตัวอย่างของคนที่เคยประสบความสำเร็จอะค่ะ มาพูดให้เราเชื่อก็จะมีตัวอย่างว่าคนนี้อดีตเคยติดลบอดีตเคย มีต้นทุนที่ไม่มากหรือว่าตัวอย่างของคนสูงอายุที่ก็ยังสามารถทำธุรกิจเนี้ยแล้วประสบความสำเร็จได้ซึ่งเอาจริงๆอะค่ะ คิดว่าช่วงที่มันเป็นช่วงที่บูมที่สุดเลยก็คือเป็นช่วงโควิดซึ่งช่วงนั้นน่ะค่ะหลายๆคนน่ะก็คืออาจจะไม่ได้มีงานทำหรือว่าธุรกิจอาจจะถูกปิดตัวหรือว่าอาจจะต้องwork from home อยู่ที่บ้านแล้วหลายๆคนเนี่ยก็คือเล่นเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับว่าเห็นในส่วนของ ad โฆษณาอันเนี้ยเยอะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปเรียนเพื่อมาพลิกชีวิตอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยความที่เราอยากลองเราอยากรู้ว่าเอ๊ะมันทำได้จริงเหรอแล้วมันก็จะมีคำวลีสวยๆอะไรหลายๆอย่างอะนะคะที่ อาจารย์หรือโคชเนี่ยเขาก็จะพูดซึ่งเราก็แค่รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราลองดูก็ได้เงี้ยค่ะแต่ว่าตอนเริ่มต้นน่ะก็ไม่ได้แบบเปิดบิลใหญ่อะไรนะคะก็คือเริ่มต้นจากบิลกลางก่อน
อืมของพี่มันทะยานไปถึงขั้นไหนครับพี่
<chuckles> ทะยานเหรอคะก็คือทะยานไปตำแหน่งที่ มีเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวก็ขึ้นไปแบบหลายหลายระดับเหมือนกันน่ะค่ะแต่ว่ามันด้วยความที่ว่าเราอะ อย่างที่แจ้งอะเนาะว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้ว คนมันเหมือนกับว่าหาโอกาสหาช่องทางหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นช่วงที่คนเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆแล้วพอเราเข้าไปช่วงนั้นพอดีมันก็เลยเหมือนมีคนน่ะค่ะที่เขา
อืม
เชื่อเหมือนเราอะแล้วก็เข้ามาในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะตำแหน่งเราก็เลยแบบเหมือนขึ้นๆๆๆยอดขายมันก็ขึ้นตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออมันก็ทำได้จริงๆนะแต่ว่าต้องยอมรับค่ะว่าถามว่ามันมีความเอ๊ะไหมมันมีนะคะมันมีตลอดเลยมันจะรู้สึกว่า เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ ขายของออนไลน์ตรงๆอะค่ะมันคือการที่เขาอะให้เราพาคนมาเข้าเรียนแล้วมันจะมีคนน่ะพูดต่อ
อืม
ว่า มาขายของกับเราสิคือเอาตรงๆเขาจะใช้คำว่าเขามีระบบที่ดี
อืม
คำว่าระบบอะค่ะมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ System หรือแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของบริษัทนี้นะคะคำว่าระบบเนี่ยต้องใช้คำว่าทั้งองค์กรเลยระบบก็คือระบบแม่ทีมระบบ ครู ระบบโค้ช
อืม
ระบบพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือสมมุติว่า เนี่ยพาซูซี่มาเป็นนักเรียน1คน เขาก็จะบอกว่า
อืม
ไม่ต้องสอนซูซี่เองนะ เดี๋ยวให้ซูซี่เข้าไปในซูม แล้วเดี๋ยวจะมีคนน่ะเขาอะ
อืม
มาพูด แล้วก็คือลูกตาลไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวจะมีคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วด้วยความมันเหมือนกับมันเป็นอุปทานหมู่ <chuckles> เนาะ
อืมๆ
ก็คือคนมันก็จะมีแบบว่าเข้ามาแบบเป็นหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เฮ้ยมันมี แบบธุรกิจนี้มันดีจริงๆนะฉันน่ะมีรายได้เดือนละล้านจากที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามว่ามันมีคนที่ทำได้จริงไหมต้องบอก
อืม
ตามตรงนะคะว่ามันมีค่ะแต่มัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยมาก
อืม
มันน้อยมากๆค่ะแล้วก็มันก็ไม่ได้ได้ตลอดมันไม่ได้ได้ตลอดอันเนี้ยกล้าการันตีว่ามันไม่ได้ได้ตลอด
อืมๆ
แล้วตอนไหนครับที่เรามาคิดว่ามันไม่น่าใช่แล้วอะไรเงี้ยเราไปดีกว่าเราทำไม่อยากจะโกหกคนอื่นแล้วหรือว่าอะไร
ต้องสารภาพว่าในขณะที่ยังทำอยู่อะค่ะตันจริงๆตัน active อยู่ได้ประมาณปีกว่าแต่ว่าช่วงที่เราเนี่ยมีรายได้จริงๆเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณ 3-4 เดือน4 เดือนแรก 4-5 เดือนแรกประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ถามว่าช่วงไหน มันเป็นช่วงที่เราเริ่มรู้สึกว่า กระบวนการอะมันทำให้เราละอายใจอะ
อืม
กระบวนการในการที่ชักจูงคนเข้ามาอะค่ะเรารู้สึกว่ามันเอ๊ะแล้วเรารู้สึกว่า เราต้องโกหกอะเราต้องไปพูดอะไรที่มันไม่จริง
อืม
กับคนที่เราจะนำพาเขาเข้ามาค่ะ
อืม
แต่ถามว่าตอนแรกทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำอะต้องพูดนะคะว่า หลายๆคนก็คือไม่รู
อืม้
จริงๆเพราะเราเชื่อจริงๆถามว่าในวันนั้นที่เราตัดสินใจทำอะเราเชื่อไหม เรามีความ แบบ <tsk> รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะไหมเรารู้สึกจริงๆค่ะแต่พออย่างที่บอกค่ะว่ามันมีกระบวนการบางอย่างอย่างเช่นที่บอกว่ากระบวนการหน้าม้ากระบวนการที่เราทราบมาว่าเขามีทีมหลังบ้านที่จะไปคอยแบบสกัด เพจที่พูดความจริงหรือเพจเขาจะใช้คำว่าเขาจะไม่ยอมรับคำความจริงเขาจะบอกว่ามันเป็นเรื่องลบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีเขาจะพูดว่ามีให้ทุกคนไปช่วยกัน report หรือว่าให้ เขาจะพูดว่ามันมีทีมงานในการลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีใครสักคนน่ะค่ะตั้งคำถามอาทิเช่น
อืม
ขายไม่ได้เลยทำไมขายไม่ได้แล้วคืออย่างที่บอกค่ะว่ามันจะมีกลุ่ม LINE เนาะซึ่งเอาไว้สื่อสารกันในองค์กรองค์กรนี่หมายถึงในทีมนะคะเพราะว่าถ้าสื่อสารองค์กรใหญ่เนี่ยมันจะคนเยอะมากเพราะว่าอย่างที่ทราบว่ารหัสตัวแทนตอนนี้ไป600,000กว่าแล้วแต่มันก็จะเป็นกลุ่ม LINE เล็กๆย่อยๆเนี่ยถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยตั้งคำถามหรือมีความสงสัยหรือมีความรู้สึกว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้แบบนั้นล่ะ มันจะไม่ได้รับคำอธิบายอะค่ะ
อืม
เขาจะใช้คำว่าเราไม่มี mindset ที่ดี
อืม
เราไม่มี mindset ของผู้ประกอบการ เราไม่มี mindset ของการเป็นผู้นำ
อืม
แล้วเขาก็จะดีดคนที่คิดต่างออก อีกเรื่องหนึ่งที่เริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วมันไปต่อ
อืม
อืม
ไม่ได้ เนื่องจากคำที่เขาใช้ในการ ชักชวนให้เราเข้ามา ทำธุรกิจอะนะคะ คือบอกว่า
อืม
เป็นการเปิด
อืม
ลงทุนครั้งเดียว
อืม
แต่อันที่จริงแล้วค่ะมันไม่ใช่
อืม
อืม
ต้องบอกก่อนว่าถามว่าเขาบังคับไหมเนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะคะ
อืม
แต่เขา กดดัน
อืม
อืม
ยิ่งคุณมีตำแหน่งสูง
อืม
คุณยิ่งต้องเป็นต้นแบบ
อืม
คิดว่าวันนี้อันเนี้ยที่พูดเนี่ย ทุกคนอาจจะได้ดูอยู่นะคะ แม่ทีม
อืม
อืมอืม
ถ้าสิ่งที่ตันพูดออกไปไม่เป็นเรื่องจริง เรามานั่งคุยกันได้นะคะ
อืม
อืม
คำว่ากดดันเนี่ยครับคือมันแรงขนาดไหนมันกระทบขนาด
อาทิเช่น อย่างเช่น เดือนที่มีโปรโมชั่น
อืม
คือยอดขายอะค่ะ มันจะถูก เขาเรียกว่า ตัดจบแล้วเริ่มใหม่ทุกๆเดือนซึ่งเข้าใจได้ในการทำธุรกิจก็คือตัดยอดตัดยอดก็คือทำใหม่ทุกเดือน
อืม อืม
แต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไร เอาไว้ดึงดูดคน ถามว่าการมีโปรโมชั่นผิดไหม
อืม
ไม่ได้ผิดนะคะ มันไม่ได้ผิด แต่เขาจะบอกว่า เนี่ย เดือนนี้มีโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยว ไปฝรั่งเศสสมมุติ ซูซี่ ถ้าซูซี่ไม่เปิดอ่ะ
อืม
ลูกทีมซูซี่ก็จะไม่เปิดนะ เราต้องไปเที่ยวด้วยกัน
อา
เขาจะใช้คำว่าเราต้องมีภาพความสำเร็จ
อา
อืม
เขาพูดว่าภาพจะลากบ้านลากรถ
อืม
อืมอืม
เป็นภาพปลอมๆก็ไม่ติด
มโนขึ้นมา
ภาพปลอมๆก็ไม่ติด เพราะว่าบางอย่างที่เขาถ่ายรูปโชว์จริงๆบางอย่างก็
อืม
<chuckles>
อืมอืม
มีสโลแกนด้วยนะ
สโลแกนว่า
สโลแกน
รายชื่อคือรายได้
รายชื่อคือรายได้
ค่ะ
รายชื่อละเท่าไรนะครับ
ก็แล้วแต่จะแตกต่างกันไปอะค่ะ
อันที่จริงรายชื่อค่ะมันแล้วแต่ว่าต้นทุนแล้วมาหารจำนวนที่
อืม
ได้เข้ามาเนี่ยมันเท่าไหร่ สมมุติว่าลงไป 1,000 บาทแล้วชื่อเข้ามา2ชื่อ มันก็ชื่อละ500ใช่ไหมสมมติ
อืม
อืม
เอาอย่างเงี้ยอันนั้นมันจะดูงงไปสมมติว่าลงทุนไป 10,000 บาท
อืม
แต่มีรายชื่อเข้ามาเนี่ย2ชื่อเท่ากับต้นทุนชื่อละ 5,000 ถูกไหมคะ
อืม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าลงไป 10,000 บาทแล้วมีชื่อเข้ามา10ชื่อ ต้นทุนมันก็จะต่อรายชื่อก็จะถูกลง
อืม
ซึ่งพอ บริษัทอะค่ะ เขาทำแบบเนี้ยกระบวนการเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็จะโหมกระหน่ำยิงแอด
อืม
อืม
ดังนั้นน่ะการที่จะได้รายชื่อเข้ามาค่ะมันไม่ได้ง่าย
อืม
อืม
คนก็จะเริ่มรู้จัก มากขึ้น
อืม
ว่าอ๋อมันมีอย่างนี้บางคนก็บอกว่า อ๋อพี่รู้จักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างที่พูดอะค่ะว่าเรารู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่ตลอดเวลาว่า เรา ไปบอกเขาว่ามันมีคอร์สออนไลน์
อืม
แต่เรารู้อยู่แก่ใจอะค่ะว่า วัตถุประสงค์มันคืออะไร
อืม
แต่เขามักจะใช้คำว่ามันเป็นกุศโลบายนะ เราจะนำความสำเร็จไปให้เขา ซึ่งอันที่จริงนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกที่ทำอะเราคิดนะว่าด้วยความที่เราอะทำแล้วมันได้
อา
อืม
ถามว่าได้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราอะเหมือนกับว่าเราโพสต์ลง Facebook ของตัวเอง แล้วด้วยความ ใช้คือมันเป็นเครดิตของตัวเองแหละ คนที่รู้จักอะค่ะเขาก็จะเชื่อว่าอุ๊ยลูกตาลก็ทำเหรอ
อืม
งั้นมันก็น่าจะดี ซึ่งตอนแรกเราได้จริงๆนะ ไม่โกหก มันได้จริงๆค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ <chuckles> ถามต่อ
คือมันได้มาด้วยความไม่
ที่ออกไป สื่อช่องใหญ่ๆอะค่ะอยากจะพูดมากเมื่อกี้ลืมพูดอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ที่เราจะเห็นในรายการอย่างเช่นพูดได้ไหมอะ
พูดเลยหรือเปล่า
อายุน้อย
<chuckles> พูดได้ไหม
อืม
ค่ะ
ชื่อช่อง
สื่อช่องหนึ่ง
ชื่อช่อง
ค่ะ
ช่องหนึ่ง
รวมๆก็ได้อา
หลายช่องหลายช่องเลยนะคะ
อืม
เป็นสื่อที่เชื่อถือได้เราเข้าใจว่าเขาไปซื้อเวลาสื่อเข้าใจค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่มันทำให้เรารับทราบว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงอะค่ะเพราะว่าคนในครอบครัวเราอะเขาทำแล้วเขาไปออกทีวี แล้วคือเราอะทราบชีวิตเขาทุกมุมทุกจุด
อืม
อืม
แต่สิ่งที่สื่อออกไปใน social นั้น
อา
เขานำชีวิตของเขานำรูปวิดีโอของพ่อแม่ของลูกแล้วก็เล่าชีวิตว่ามันพลิกชีวิตยังไงอะค่ะ
อืม อืม
จากโอ้โฮ ลำบากมากตอนนี้พลิกชีวิตคือไปนั่งเล่าเป็นแบบเป็นหลักเป็นการเอาวิดีโอของครอบครัวไปประกอบ
อืม อืม
ซึ่งเรารู้เราดูแล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่
ต้องใช้คำนี้เลยค่ะว่ารู้อยู่แก่ใจ
อันนี้คือ ใช่ อันนี้คือหลอกลวงนะคะ มันปลอม
อืม
มันโกหกซูซี่กล้ายืนยันได้ว่า สื่อที่ออกไปอะค่ะไม่จริง อันนี้ที่ซูซี่เห็นนะคะแล้วซูซี่อยากจะถามทางผู้บริหารว่า
อา
มีอะไรที่จริงบ้าง
อืม
หมายถึงรายการนั้นใช่ไหมคะ
ก็คือรายการนั้นน่ะค่ะแล้วใช่ๆเขาไปซื้อรายการทีวีอะค่ะ
อา
อา
อือๆๆ
ก็คือจะเล่าว่าแบบชีวิตยากลำบากพลิกชีวิตจะนำชีวิตส่วนตัวเนี่ยมาเล่าในรายการ
อืม อืม
อา
ค่ะแล้วเราก็จะเห็นบอสของเขาเหล่านั้นเนี่ยทำเช่นเดียวกัน
อา อ
อ๋อ
ว่าแบบอาจจะขายแซนด์วิชบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า อา
อา
จนมันทำให้เราฉุกใจว่า แล้วบอสเหล่านั้นน่ะแล้วคนอื่นๆที่ออกรายการน่ะ
อา
อะไรคือเรื่องจริงบ้าง
อืม
อืม
<chuckles> อันนี้สำคัญมาก
อันนี้ขออนุญาตออกตัวเลยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในคนที่เคย
อา
ได้รับ มอบหมายให้ไปออกรายการนะคะจริงๆที่ออกมาพูดอะค่ะจริงๆอยากจะรับผิดชอบด้วย
อืม
เพราะว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเขาเนี่ย นำไปใช้เป็น เครื่องมือแล้วก็เครดิตในการนำพาคนเข้ามา
อืม
อย่างที่ถ้าทุกท่านได้ดูในรายการนะคะ เขาจะมีการนำโปรไฟล์ของแต่ละคนเนี่ย เอาเพื่อมาให้มันทัชใจใครสักคน อย่างเช่นถ้าสมมติว่ามีคนสูงอายุเข้ามา เขาก็จะหาคนที่มีสูงอายุเนี่ยไปพูด ให้คนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเหมือนฉันเลยอะงั้นอย่างนี้ฉันก็น่าจะทำได้สิ ดังนั้นนะคะคำถามที่สังคมตั้งขึ้นมาว่า ทำไมโง่ทำไมโลภทำไม ทำไมแบบไปเชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามันเป็นกระบวนการที่คล้ายๆสะกดจิตหมู่เลยนะคะอันนี้ไม่เกินจริง
อืม
เขาทำเป็นกระบวนการ
อืม
มี
เนาะ
ในมุ
ความรู้สึก
มของคุณลูกตาลเองอะค่ะตอนแรกที่บอกว่าเริ่มเอะใจเนาะแต่ว่าในช่วงนั้นน่ะค่ะก่อนที่เราทำแล้วเราได้เนี่ยคือบรรดาดาราพรีเซนเตอร์อะไรที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีส่วนช่วยให้ทำให้คุณตาลเชื่อด้วยไหมคะ
อันที่จริงต้องบอกว่าตอนที่ตันเข้ามาเนี่ยยังไม่มีดาราพรีเซนเตอร์เลยแต่ว่าในระหว่างที่ตันอยู่แล้วยังไม่ได้ออกมาค่ะก็จะมีดาราพิธีกรท่านหนึ่งเข้ามาเป็นผู้บริหารซึ่งตอนนั้นเราก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โฮ
อืม อืม
สุดยอดเลยอะบริษัทอะสามารถไป
อืม
นำแบบพิธีกรเบอร์ต้นของประเทศเลยนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละเราก็จะสามารถนำเรื่องเนี้ยไปเป็นความมั่นใจให้กับคนในทีมเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะแน่นอนว่ามันมีการใช้เครดิตตรงเนี้ยในการสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ
พี่ตาลนะอยาก
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบว่าแต่ละคนก็ออกมาบอกว่าเหมือนกับตัวเองจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
อืม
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 บริษัท
ที่มันมีการ ร่อนหนังสือออกมา
The iCon Group เลยด้วยซ้ำอะครับ
ต้องบอกว่าตันเชื่อว่ามีดาราที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของการรับผลประโยชน์ในส่วนของการขายสินค้าหรือการกระจายทีมอะค่ะจริงๆ
อืม
อืม
แต่ว่า มีท่านอื่นที่เกี่ยวไหมต้องขออนุญาตตอบว่าตันไม่ทราบเลยจริงๆ
อืม
อืม
แต่ว่าถามว่าดาราที่เขามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเขา รับค่าตัวแล้วเขาพูดโฆษณาสินค้าตันมองว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้
อืม
แล้วตันเชื่อว่าถามว่าเขาไม่รู้จริงๆไหมตันเชื่อว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่เขาไม่รู้เพราะอย่างที่เมื่อกี้ได้มีการพูดไปในรายการว่า
อืม
เขามีทีมลบคอมเมนต์เขามีทีม report เพจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
พี่ตาลนะอยากย้อนกลับไปที่พิธีกรชื่อดังตอนนั้นคือเขาประกาศเองนะว่าเนี่ยคือหนึ่งในทีมผู้บริหาร
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งมันขัดแย้งกับโพสต์ ที่ทาง บริษัทออกมา ชี้แจงเมื่อวานไหมครับว่า3คนนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
อ๋อบอส3ท่านหลังที่เป็นบอสดาราอันเนี้ยอย่างที่บอกค่ะว่าตอนนั้นตันออกมาแล้วเลยไม่ทราบบทบาทหน้าที่
อืม
scope การทำงานของบอสดาราทั้ง3ท่านนี้เลย
อืมอืม
คิดว่าการที่ดาราหรือว่าพิธีกรอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยเข้ามาร่วมเข้ามาโปรโมตเข้ามาอะไรเงี้ยมีส่วนสำคัญไหมครับที่จะทำให้ประชาชนเชื่อแล้วก็เข้ามาลงทุน
มีส่วนมากค่ะแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะพิธีกรดารานะคะอะเขาเห็นใครที่มีโพรไฟล์ดีๆ
อืม
นักธุรกิจ หรือใครก็ตามอะค่ะหรือแม้แต่กระทั่งตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับด้วยเหตุผลนี้แหละครับก็เลยถามคุณลูกตาลว่า
ค่ะ
คิดว่าถ้าเขาจะมาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเขาสามารถอ้างแบบนั้นได้ไหม
หมายถึงคนไหน <chuckles>
บอส
หมายถึง
บอสทุกคนนะครับ
บอส
หลายๆคนที่เริ่มเคลื่อนไหวว่า
รวมๆเลย
ต้องบอกว่าบอสต้องบอกว่าบอสเยอะมากเลยแล้ว
ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอา3 บอสที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงณตอนนี้แล้วกันว่าแบบ
แต่ละ
แต่แอบมีข้อสงสัยอยู่นะว่า
ผิดหวัง
อันนี้ต้องถาม
ไม่ใช่บอสแต่ว่ารับเงินเดือนทุกเดือนแบบเนี้ยค่ะ
อ้าวเหรอรับ
ใช
อืม
เงินเดือนใช่
่ๆก็เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นแถลงข่าวอะค่ะ
อืม
ก็คือเขาแจ้งว่าเขาเป็นแบบเหมือนมารับเป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าก็รับเงินเดือน ปกติทุกเดือนแล้วก็ออกสื่อ
อืม
social ว่าตัวเองเป็นบอส
อืม
มาบริหารตรงเนี้ยค่ะก็อยากให้ตามกันต่อไปอะค่ะเพราะว่า คนที่เขามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ศรัทธาของประชาชนน่ะค่ะแล้วมาทำแบบเนี้ยคือ <tsk> มันเหมือนฉ้อโกงไหมเลยไหมอะค่ะอันนี้ต้องตามต่อด้วยอะค่ะ
อืม อืม
คนที่ยังไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าออกมาชี้แจงอะไรเนี่ยก็คือคุณพอลนะอยากฝากอะไรถึงเขาบ้างไหมครับณทุกวันนี้ขยับเดินหน้าอีกนิดนึงได้ไหมครับ
อืม
เอาได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนเลยละกันนะคะว่า
ใกล้ๆไหมครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นโพสต์นั้น
อืม
นะคะเนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ย ถูกบล็อกไปแล้ว
อืม
แต่ไม่ได้ถูกบล็อกจากเหตุการณ์นี้นะคะถูกบล็อกมาสักพักแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนเดียวที่ถูกบล็อก
อืม
มีตัวแทนจำหน่ายระดับสูงหลายคนนะคะถูกบล็อก ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ย มีการเขียนแต่มีคนโพสต์เอาแคปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าบอกว่า อยากทำไมถึงไม่มาคุยกันต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ไม่มีช่องทางในการติดต่อที่จะให้คุยได้อะค่ะ
อืมอืม
เพราะว่า มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของระบบระดับสื่อสารที่เป็นแค่1ต่อ1นะคะการสื่อสารในองค์กรนะคะ ยังไม่ยอมรับความเห็นต่างเลยอะ
อืม
แล้วระดับแบบตัวมันจะไปสื่อสารยังไงอะคะ
อืม
แล้วก็มูลค่าความเสียหายอะค่ะมันเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่ามัน6ปีแล้วอะแล้วมีคนที่โดนแบบเนี้ยค่ะหลักแสนหลักล้านนะต่อครอบครัวค่ะแล้วเวลาเงินมันโอนเข้าบัญชีอะค่ะมันก็เข้าบัญชีของแม่ทีมโดยตรงเลยมันเป็นมูลค่าที่แบบเยอะมากๆแล้วก็ฝากถึงบอสพอลอะค่ะที่เขาบอกว่าสินค้าเขาอะค่ะเป็นอันดับ1ขายในออนไลน์ค่ะ อยากจะถามว่าแพลตฟอร์มไหนอะค่ะ แล้วก็ยอดขายเนี่ยที่ได้เยอะๆอะค่ะพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยอดขายของสินค้าหรือเป็นยอดเงินที่เข้ามาแล้วกลุ่มลูกค้า target group ของคุณคือใครแล้วเงินที่เข้าไปในระบบอะค่ะแล้วคุณแจ้งว่าคุณมีของที่พร้อมที่จะเบิกได้ตลอดเวลาถ้าแม่ทีมนะคะกดเบิกของมาพร้อมกันเงี้ยส่งเลยได้ไหมค่ะแล้วก็ของที่ส่งมาไม่ครบเนี่ยอย่างซูซี่โดนเองนะคะของส่งมาไม่ครบก็คือได้ของแค่นิดเดียว
อืม
แล้วก็ระบบมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะก็คือจะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆซึ่งนั่นคือหมายความว่าคนที่ลงเงินเข้าไปอะค่ะเขาจะ control อะไรไม่ได้เลยก็อยากจะถามเหมือนกันว่า เงินที่เข้าไปเยอะๆอะค่ะ มันไปอยู่ตรงไหนอยากจะถามบอสพอลมากตรงเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อยากพูดเรื่องหนึ่งนะคะคืออยากจะเคลียร์ตัวเองเลยว่า
อืม
ไม่ได้มีเจตนาอยากจะมา ทำร้ายหรือทำลายใคร จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่อยากออกสื่อมากๆเพราะว่า เราทราบดีค่ะว่าถ้าเราออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างทัวร์จะลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยากออกสื่อไม่ได้หิวแสงนะคะไม่ได้อยากดัง
อืม อืม อืม
จริงๆไม่ได้อยากทำ แล้วก็อีกน่าจะเป็นเหตุผลเดียวกันค่ะกับที่เลิกทำเพราะว่าเราเห็น ความเดือดร้อนของคนที่เข้ามา ตาลเองในขณะที่ยังปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะได้แบบต้องมีรับหน้าที่เป็น MC บนเวที
อืม
เรารู้สึกว่าเราต้องไป enroll คนไปพูด motivate คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรารู้สึกว่า ถ้าเราจะสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อะคุณต้องโกหกให้เก่งอะ
อืม
คุณต้อง หรือคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งที่คุณพูดอยู่มันกำลังไม่จริงอะอันนี้ตันก็ไม่รู้นะคะเราอาจจะมีเขาเรียกว่า อะไรที่มันต่างกันตันอาจจะเป็นคนคิดลบก็ได้ไม่เป็นไรแต่แค่ตันแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราอะค่ะ
อืม
ตันอาจจะผิดเองก็ได้นะตันอาจจะเป็นคนคิดไม่ดีก็ได้แต่แค่อยากจะบอกว่าที่ตันออกมาวันเนี้ย ตันไม่ได้อยากจะมาทำร้ายหรือทำร้ายหรือทำลายใครเลย แต่ มันมีกลุ่มผู้เสียหายอะค่ะซึ่งเขาเป็นคุณตาคุณยาย หรืออากงอาม่าหรือคนที่เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้อะค่ะแล้วตันได้รับการติดต่อจากสื่อเยอะมากอะแล้วคนกลุ่มผู้เสียหายเขาก็จะบอกว่า ขอได้ไหมให้ออกมาพูด
อืม
ซึ่งตันเชื่อว่าสิ่งที่ตันพูดไปอะตันไม่ได้พูดอะไรที่มันเกินข้อเท็จจริงนะคะ
อืม
ตันไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นเรื่องโกหก แล้วก็ อันนี้ตันพูดแค่ในเรื่องสโคปของ ธุรกิจนะคะยังมีในเรื่องของจริยธรรมศีลธรรมอะไรหลายๆอย่าง ที่ เราพอทราบแล้วเรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้
อืม
ก็ เท่านั้นเองค่ะ
พี่จันครับ
แล้วเฉพาะของคุณบอยวันนี้ที่คุณบอยมานั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ชี้แจงมา
ค่ะ
สำหรับเราถือว่าโอเคไหม
อืม
ส่วนตัวนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นความเห็นส่วนตัวถ้าท่านใดไม่เห็นด้วยอย่าโกรธกันนะส่วนตัวตันมองว่าพี่บอยแกก็เขาเรียกว่าออกมา
โอเค
declare ตัวเองในแบบที่ เขาสามารถจะทำได้เต็มที่แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นคนแรกด้วยที่ กล้าออกมาพูดว่า จะอยู่ฝั่งของ ประชาชน
อืมอืม
ตันคิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าต้นแบบค่ะ
อืม
คำว่าคนต้นแบบที่หลายๆท่าน ที่ดูอยู่เนาะอาจจะเคยได้ยิน <chuckles> อย่างเงี้ยตันมองว่าเป็นต้นแบบมากกว่าซึ่งอย่างที่ พี่บอยได้พูดในรายการว่ากระบวนการของกฎหมายอะไรเนี่ยแกก็ยินดีแต่ว่าในส่วนของการรับผิดชอบต่อสังคมในเบื้องต้นเนี่ยตันถือว่าโอเคมากแล้วค่ะ
แล้วคุณวินครับที่วันนี้
อืม
อะไร
แถลงข่าวที่ดูพร้อมๆกัน
น่าจะได้ฟังในรายการ
รู้สึกยังไงบ้าง
เคลียร์แล้วถึงจะ
เอาจริงๆคือตอนนั้นตันนั่งอยู่ข้างหลังเลยไม่ได้ยินจริงๆ
อ๋อ คุณซูซี่ก็ได้ค่ะ
ตันไม่ได้ยินจริง
ก็ซูซี่ก็เห็นด้วยอย่างที่พี่หนุ่มบอกอะค่ะว่าถ้าหากไม่ทราบจริงๆหรือว่าแบบเจตนาจริง บริสุทธิ์จริงๆอะค่ะ เราจะต้องตอบคำถามได้ทุกคำถามแล้ววิดีโอที่มันออกไปทาง Social Media มันออกไปเยอะมากๆซึ่ง หลักฐานมันก็มีการเก็บไว้แล้วอะค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็คำพูดที่ว่ารับเงินเดือนอย่างเงี้ยมันก็ มีความทะแม่งๆอยู่ก็อยากให้ตามเรื่องนี้ต่อไปค่ะ
อืม
อย่างเช่น บอสพอลบอสกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่บอกว่าผู้เสียหายทุกคนน่ะเหมือนที่เข้ามาเพราะโลภเพราะโง่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่ได้โลภนะคะเขาไม่ได้โง่นะคะคือมันเข้ามาในช่วงที่ยุคโควิดพอดีค่ะแล้วคุณใช้โอกาสเนี้ยในการช่อ ในการชักชวนเขามาค่ะเพื่อที่จะว่าเฮ้ยช่วงนี้มันดิจิทัลออนไลน์มันต้องมีนะของมันต้องมีคนต้องรู้นะไม่งั้นเราจะทำธุรกิจไม่ได้แล้วก็ชักชวนคนยากคนจนเนี่ยไปลงถามว่าถ้าคุณบอกเขาตั้งแต่แรกอะว่าคุณเอาเงินก้อนสุดท้าย250,000มาลงแล้วต้องไปหา downline เขาจะมาไหมอะ
อืม
ใช่มันนั่นคือคนที่ออกมาเป็นแสนเป็นล้านคนก็คือเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ามันไม่ได้มีใครบอกค่ะก็คือคุณขายฝันคุณขายฝันมันไม่ใช่ความจริงเลยค่ะเขาไม่ได้โง่แล้ววันนี้คือเราอยาก
อืม
จะขอให้พี่น้องนะคะคนไทยที่ได้รับความเสียหายค่ะออกมากันเยอะๆนะคะแจ้งถ้าไม่สะดวกมาที่นี่อะค่ะก็แจ้งทางออนไลน์ทางไทย Police ออนไลน์ลงไว้เลยค่ะ
เมื่อวานนี้นิดนึงนะเมื่อวานนี้ผู้เสียหายหลายๆคนเนี่ยเขาจะมีคำกล่าวหนึ่งจากบรรดาแม่ขายที่ไปปรึกษาว่าเอ้ยเขาขายของไม่ได้เขาหายอดไม่ได้แม่ขายหลายๆคนบอกว่าเพราะคุณไม่ขยัน
อยากให้
อืม
รู้สึกยังไงกับคำพูดนี้เหมือนกับเป็นคำพูดที่ค่อนข้างที่จะ กำปั้นทุบดิน
ขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยใช่ไหมคะ
อันนี้มีอยู่จริง
ก็ <chuckles> ก็อย่างที่เขาบอกอะค่ะว่าแบบ98บาทพลิกชีวิตอะค่ะ
อืม
ก็ที่เท่าที่เห็นก็คือพลิกจริงอะค่ะ ก็คือพลิกจากที่แย่อยู่แล้วก็คือแย่กว่าเดิม
อืม
นะคะ
จากนั่งไม่เป็นไร
ไม่หรอกคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าตันก็พยายามพูดให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะคะว่าสินค้าถามว่ามันขายได้ไหมมันขายได้ แต่มันไม่ได้ขายดีขนาดนั้น พูดตรงๆทุกคนต้องยอมรับข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ ยอดขาย1ล้านชิ้น10ล้านชิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ยอดขายมันไม่ใช่ยอดที่มีคนใช้สินค้านั้นจริงๆค่ะมันคือยอดของการที่มีคนเอาเงิน 200,000 200,000 เนี่ยมาลงทุน
อืม
แต่ว่าคุณเอาไปโฆษณาว่ายอดขายเนี่ย1ล้านขวด1ล้านชิ้น10ล้านชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
อื
คุณตา
แล้วก็จะมีแม่ทีมมาโวยด้วยนะว่าแบบมีคนไปขายในออนไลน์อะตัดราคาทำให้พวกเขาอะขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือราคาที่คนที่ต้องมาเปิด dealer อะค่ะเขาซื้อไปอะ ตอนแรกเขาแจ้งนะคะว่าเป็นราคา dealer
อืม
แต่พอเอาไปจริงๆอะคือราคาผู้บริโภคเต็มๆเลยนะคะ
อืม
ราคาแบบ กล่องหนึ่งเนี่ย500-600เป็นพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไปขายที่ไหนได้อะ
อืม
ใช่ก็ใครๆเขาจะมาซื้อเพราะว่าราคามันก็แพงกว่าราคาตลาดประมาณ3-4เท่าเลยอะเพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่มีเงินใช้จริงๆอะพอเขาหลงเข้าไปแล้วอะค่ะเขาก็ต้องไปขายโดยการที่แบบอะอย่างน้อยมันได้อะไรกลับคืนมาบ้างอะ
อืม อืม
ใช่ไหมเราก็มาโวยกันมันจะมีอยู่ไม่แค่ไม่กี่คนน่ะค่ะที่ยัง คือจริงๆอะมีแม่ทีมหลายคนมากนะคะที่เขาอยากออกมาแต่เขาไม่กล้าเพราะว่ามีการขู่
อา อันนี้เรื่องจริง
ว่าจะฟ้อง
อืม
อันนี้เรื่องจริง
เขาก็เลยให้เราเป็นตัวแทนน่ะค่ะในการมาเป็นกระบอกเสียงให้เขาคือเขาไม่กล้าโชว์หน้าค่ะเพราะว่า
เรื่องเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันสะเทือนใจนิดหนึ่งอะค่ะว่าเราเอาเงินไปลงให้เขาอะตั้งเยอะตั้งแยะอะเราช่วยเขาขายของเราช่วยเขาโพรโมต
ใช่
เราช่วยเขาหาคนเข้ามาในองค์กรน่ะค่ะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะถามในสิทธิ์ของเราเลยเหรอเราไม่มีสิทธิ์ที่จะมีคำถามอะไรที่เราไม่เข้าใจเลยเหรออะไรที่เราถามเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราคิดต่างเราเป็นฐานนอกเตาเราเป็นคนไม่ดีอย่างงี้เลยเหรอ มันน่าเศร้านะคะเมื่อคืนน่ะ ตันไม่ได้ คือหลังจากจบรายการอะตันไม่อยากจะเปิด social เลยเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยแต่พอเปิดขึ้นมามีข้อความเข้ามาเป็นพัน
อืม
อ่านนะตันจะบอกคือตันไม่ได้แบบเอา เขาเรียกเอา social media ของตัวเองไปโพสต์ที่ไหนอยู่แล้วแต่ว่าตันก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนกันเยอะแยะนะคะข้อความเยอะมากที่เขาพูดว่าอะไรรู้ไหมคะ
อืม
ขอบคุณมากๆที่กล้าออกมาพูดในสิ่งที่หลายๆคนไม่กล้าพูด ตันรู้นะคะว่าการที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันทำให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเสียผลประโยชน์ แต่ลองคิดดีๆว่า มันถูกต้องจริงๆเหรอ จะโกรธตันก็ได้นะแต่ลองคิดดีๆตันเชื่อว่าทุกคนรู้ค่ะว่าอะไรเป็นอะไร
อืม อืม
สำหรับหมายจับที่กำลังจะออกมาเนี่ยตามที่ตำรวจเขาบอกอะนะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้ามันออกมาจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่ทาง ระดับบอสเนี่ย
ค่ะ
สมควรแล้วที่จะต้องโดนดำเนินคดีไหมครับ
พูดตรงๆนะตันไม่ได้คิดว่ามันจะมาเบอร์เนี้ย
อืมอืม
พูดตรงๆเลยค่ะไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้เราแค่มีคำถามบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆอะ
ครับ
อืม
แต่เราไม่ได้คิดหรอกว่ามันเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมันจะใหญ่โตไปขนาดนี้ยอมรับเลยค่ะว่า
อืม
ครับ
ค่อนข้างตกใจ
อืม
อืม
แล้วถ้ามีหมายจับออกมาจริงๆเราก็มองว่าไงครับมองว่า
เราโอเคไหม
อืมเรามองว่า
สมควรแล้ว
เหมาะสมแล้วหรือยังไงครับ
เหมาะสมไหมอืมอืม
ซูซี่ตอบดีกว่า
เหมาะสมแล้วหรือยัง
<laughs> ให้ซูซี่ตอบ
พูดแรงมาเยอะแล้วอะ <chuckles>
อา2คำสั้นๆ
กรรมคือการกระทำค่ะ
โอ๊ย
<chuckles>
อืม
แค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่
ได้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ะ
เลยนะ
เดี๋ยว insert แป๊บ
สุด
คะ
หนึ่งนะครับ
ยอดมากที่ออกมาค่ะพี่
เนี่ยถ้าทัวร์ลงก็
ใช่
save ด้วยนะ
สงสารคนแบบ
ไม่จะบอกว่าถ้าทัวร์ลงช่วย
สงสารแบบ
save ด้วยไม่ได้หิวแสงนะลูกตาลค่ะ
เซฟ คือการกระทำ ก็คือทำ
อืม
กรรมอะไร